เพลงชาติจบลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาดูใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงนะฮะ นี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี้หนังสือมัน กับ ในใบแสดงเจตจำนงนะครับ ก็จะมี ช่องสำหรับเอาบัตรประชาชนวางนะฮะ ก็คือช่องตรงนี้ นะครับ บัตรประชาชนวางตรงช่องนี้นะฮะ ท่านจะเห็นนะฮะ ผมทำคนเดียวนะฮะเพราะนั้นอาจจะขัดเดี๋ยวไปดู รายละเอียดภาพอีกทีให้ชัดกว่านี้นะ แต่วันนี้นำใบแสดงเจตจำนงมาที่นี่ ก็ เพื่อจะใช้อำนาจของร.7นั่นเองผ่านใบแสดงเจตจำนงนะครับ ใบเนี้ยที่ท่านต้องส่งกันไปนะครับ ส่ง ให้ถึง40ล้านใบหมายว่าทุกคนต้องส่ง นะครับต้องส่ง ควรจะ ไม่เกินวันที่24มิถุนา คือ24มิถุนาทุกคนก็รู้ เป็นวันที่ร.7ถูกคณะราษฎร นะฮะ มา พูดกันมาปล้นหรือมาล้มนะวันที่24มิถุนายนนะ ประชาชนก็ควรจะ หลัง21เมษายนเนี่ยไปมิถุนาก็ประมาณ2เดือนใช่ไหมครับ ก็ควรจะ ส่งใบเนี้ย เหมือนกับ การเลือกตั้งอะนะ เหมือนกับการเลือกตั้งการเลือกตั้งต้องมีผู้ประกาศยุบสภาใช่ไหมฮะ ทีนี้ งานผมมาประกาศยุบประเทศไทย ผมมาประกาศยุบประเทศไทยนะฮะ มันใหญ่กว่ายุบสภา ยุบสภานั้นมันต้องจัดเลือกตั้ง พอมีผู้ประกาศยุบสภาปุ๊บ ภายใน2เดือนอ่ะก็จะได้ทีมใหม่ไปใช้อำนาจรัฐ แล้วท่านก็นั่งดูทีมใหม่ที่ ไปใช้อำนาจรัฐถูกไหมครับก็คือได้รัฐบาลอ่ะแล้วเราก็นั่งดูรัฐบาลทำงาน เหมือนกันที่นี่เมื่อผมประกาศยุบประเทศไทย ภายใน2เดือนเนี่ย2เดือน เมื่อกี้พูด2ปี <laughs> พูดผิดไปก็ได้ คือ เมื่อมีการยุบสภา ภายใน2เดือน ก็ต้องจัดเลือกตั้ง แล้วจะได้ทีมใหม่คณะใหม่ไปเป็นรัฐบาลอันนี้เรารู้เราทราบกันอยู่แล้วนะรู้ทราบเห็นอยู่แล้ว นะ แต่คราวนี้ผมมาประกาศยุบประเทศไทย ก็ภายใน2เดือนเหมือนกัน ทุกคนก็ต้องส่งใบแสดงเจตจำนง เพื่อจะได้ ทันวันที่24มิถุนายนนะ ก็คือใบแสดงเจตจำนงเนี่ย ที่นี่จะรวบรวมให้ได้40ล้านใบ ขบวนกู้ชาติภาค2นะรวบรวมให้ได้40ล้านใบ แต่ถ้าไม่ถึงอาจจะชักช้าก็ได้ เพราะผมเป็นชาวบ้านทำมันอาจจะช้าไม่ทันการ คือจะทันไม่ทันอยู่ที่ทีมงานที่จะมาสานต่อเจตจำนง ที่ประชาชนสุดอยู่ในใบแสดงเจตจำนงเนี่ยนะทีมงานที่จะสานเนี่ย นะสานต่อ นะฮะกับสื่อที่จะ แนะนำประชาชน หรือโรงเรียนทุกโรงเรียนที่จะอบรม คนในชุมชนของตำบลนั้น ซึ่งโรงเรียนก็จะได้เข้าอบรมไปด้วย นะเป็นแบบนี้นะฮะ3ล้าน วัด2ล้านทั้งหมด5ล้านต่อตำบลที่ต้องอบรมประชาชนกันใหม่ทุกๆตำบลเลย อบรมกันใหม่ ดังนั้นก็อยู่ที่สื่ออยู่กับทีมงานที่จะมา ร่วมงานของผมเนี่ยนะ หลังวันที่21เมษายนเนี่ย หลังวันนี้ที่ผมประกาศเนี่ย ก็ผมต้องมาติดต่อ ทีมงานต่างๆละ แจ้งให้ทีมงานต่างๆทราบว่า ชาวบ้านคนหนึ่ง เป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตยร.7นะ ได้มาประกาศ นะที่พระบรมรูป รัชกาลที่7นั่นเอง นะ ในวันที่21เมษายนเพื่อที่จะใช้อำนาจของร.7ที่ให้ไว้ ตั้ง90ปีแล้วประชาชนยังใช้ไม่เป็น ผมในฐานะผู้บรรลุและใช้เป็นรู้วิธีใช้และจะมาแนะเทคนิคประชาชนใช้ในระดับ มืออาชีพเลยใช้อำนาจธิปไตยเป็นทุกทีคือ90ปีนี้ประชาชนไม่ได้ใช้นะใช้ไม่เป็น และที่ใช้เข้าคูหาเลือกตั้งนั้นไม่ได้ใช้นะ คือใช้ที่ต้องออกคำสั่งอำนาจธิปไตยเป็นอำนาจที่ต้องออกคำสั่งครับ สั่งแล้วมันก็จะมีผลมีฤทธิ์มีเดชปฏิบัติกันทุกๆเวลานาทีอยู่ในคำสั่งหมดอันนี้คืออำนาจธิปไตย แต่ประชาชนไม่เคยสั่งเลย ไม่เคยสั่งสักครั้งเลยคือได้มาตั้ง90ปีจากร.7แต่ไม่เคยสั่ง นะ ไอ้ที่เข้าคูหาเลือกตั้งนั้นไม่ได้สั่งนะครับท่านแค่เข้าไปเลือกตัวแทน เลือกลูกน้องจนที่สุดมีเก้าอี้นั่งและสภาแค่นั้นเอง แล้วท่านก็กลับมาบ้านแล้วมานั่งดูเขาได้เก้าอี้นั่งไหม พอเขาได้เก้าอี้นั่งก็ดูเขาต่อว่าเขาจะยกมือให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนไหม เขาจะไม่ยกมือให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเพราะเขาต้องยกมือให้เป็นประโยชน์ต่อพรรคการเมืองก่อนประชาชนทีหลังท่านก็รู้ก็ทราบอยู่แล้ว คือถ้าสสพกยกมือให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชน พรรคก็จะขับเขาออก พรรคจะขับเขาออกนะเพราะไม่ยกมือตามมติพรรคไง พรรคก็ต้องขับออกอันนี้คือความผิดเพี้ยน ถ้าทั้งประชาชนไปเลือกแต่เขากลับไปยกมือให้เป็นประโยชน์ต่อพรรคไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอันนี้ก็เรียกความเพี้ยนของรัฐธรรมนูญประเทศไทย นะเอาละ มันถึงเวลาที่จะต้อง สิ้นสุดจบยุคจบสมัยความผิดเพี้ยนบ้าบอเลอะเทอะเละเทะจนกระทั่งวิปริตวิปลาสอยู่ขนาดเนี้ย ซึ่งประเทศไทยนี่ ท่านอย่าได้รักษาเอาไว้แล้วให้มันเดินต่อท่านต้องจบตามที่ผมประกาศนี่แหละครับ นะมันต้องจบท่านก็เห็นอาการประเทศไทยแล้วมันไม่ควรจะไปต่อแล้ว มันหมดสภาพอ่ะมันเหลือแต่ซากตอนเนี้ย เพียงแต่ว่ามันยัง มันยังไม่มีใครมาประกาศให้สิ้นสุด แล้วประกาศสร้างทางเดินใหม่ไปเกิดใหม่ ไม่มีหน่วยงานองค์กรสถาบันใด ไม่มีหมู่กลุ่มคณะใด นะหรือพรรคใดหรือม็อบใดไม่มี นะมีแต่ผม ผู้เดียวเป็นชาวบ้านนะ ซึ่งแต่ผมเป็นชาวบ้านพาเรา นะพาเราหมายว่าพาเราในด้านที่ดีหมายว่าเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจอธิปไตย ซึ่งอำนาจอธิปไตยที่ผมบรรลุเนี่ย จะพาประเทศไทย พาคนไทยทั้งประเทศเนี่ยออกจากวงจรอุบาท ของประเทศไทยที่อยู่กันตั้งสี่ มาอยู่ในภายใต้วงจรอุบาทสี่วงจรพาออก ทิ้งไปเลย แล้วไปอยู่ประเทศไทยตัวจริงออกจากประเทศตัวปลอมไปอยู่ประเทศตัวจริง แต่อยู่บนที่ดินเดิมอะ ที่ดินเดิม แต่ประเทศตัวจริงจะใหญ่กว่าเดิมจะรวมลาวเขมรพม่านี่คือประเทศไทยตัวจริง แล้วชาวลาวเขมรพม่าก็เป็นชาวพุทธ ก็จะรวมชาวพุทธเป็นรัฐพุทธใหม่ เรื่องนี้ผมทำอีกคลิปหนึ่งไปดูอีกคลิปนะ แล้วชาวลาวเขมรพม่าเนี่ย เขาไม่ปฏิเสธ เขาต้องการเป็นคนไทย เรื่องนี้ผมขอคุยกับชาวลาวเขมรพม่าอีกคลิปหนึ่งต่างหากนะฮะ มีคลิปต่างหาก เพื่อสร้างประเทศใหม่ พูดง่ายๆ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวเขมรพม่า ประชาชนทั้งสี่ประเทศเนี่ยจะทิ้งประเทศตัวเอง ทิ้งรัฐบาลของตัวเองพูดง่ายๆทิ้งรัฐบาลตัวเอง นะ ไม่มีรัฐบาลอีกต่อไป แต่เป็นประชาชนทั้งสี่ชาติเนี่ยปกครองประเทศกันเองเลย ด้วยระบบใหม่ที่ผมออกแบบเตรียมไว้ให้แล้ว ซึ่งเป็นระบบการปกครองในโลกยุค AI นั่นเองผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะงานผมคืองานนักอนาคตศาสตร์ ผมได้เตรียมเส้นทางประเทศไทยที่จะเป็นชาติมหาอำนาจ นะตามลิขิตของประเทศประเทศมีลิขิต นะประเทศไทยมีลิขิต ส่วนประเทศลาวเขมรพม่านั้นจะมีคำสาป ซึ่งเขาก็ทราบกันดีแล้วคำสาปก็ยังทำงานอยู่ แต่ประเทศไทยมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจ นะ ดังนั้น วันที่ผมประกาศวันนี้21 เมษายนเนี่ย เป็นวันที่ เป็นวันเกิดประเทศไทย ก็ควรจะ สิ้นสุดวันที่สุดที่ประเทศไทยเป็นมา แล้วเกิดเป็นประเทศไทยใหม่ เกิดเป็นประเทศไทยใหม่ซึ่งการเกิดเป็นประเทศไทยใหม่ก็เรียกว่ายุคใหม่ของประเทศไทยเนี่ย ก็จะเริ่มวันที่หลัง21 เมษายนเป็นต้นไปนี่แหละครับเหมือนกับ21 เมษายนเป็นเสา หลักกิโลเมตรอะหลักกิโลเมตร เราเคลื่อนมาเรื่อยๆแต่ละวันก็กิโลนึงใช่ไหมฮะสมมุติเทียบหลักกิโลเมตร กิโลเมตรละหนึ่งหลักหนึ่งคือ1 กิโลอ่ะเรามาเทียบกันระดับชาติก็คือ1 วัน1 วัน 1 วันแล้วกัน1 วันเราเดินทางมาเนี่ย ตอนนี้มาถึงหลักกม.ที่21ในเขตเมษา68นะ ก็ ถึงจุดสตาร์ท ที่ประเทศไทยต่อไปนี้ จะเข้าสู่ การเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเองตามลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจ นะ ซึ่ง ในยุคร.10เนี่ยจะเป็นยุคศรีวิไล ก็จะเริ่มตรงเนี้ยเริ่มตรงเนี้ย ยุคศรีวิไลเป็นยุคที่วางรากฐานนะคือมีความศรีวิไลไว้หมดแล้ววางรากฐานที่เป็นศรีวิไลซึ่งชาวโลกทั่วไปจะให้ความเคารพยำเกรงประเทศไทย เพราะ มีอะไรที่ประเสริฐยอดเยี่ยมวางเป็นหลักเป็นฐานไว้อย่างดี เป็นแกนนำให้กับโลกได้เลยนะ มันจึงเป็นศรีวิไลไอ้ศรีวิไลนี่ส่งหนุนไปยังร.11ร.12ซึ่งร.11ก็จะเป็นไทยมหารัฐเป็นรัฐใหญ่ เขาจะมีชาติสมาชิกอยู่ทั่วโลกร.12ก็เป็นจักรพรรดิราชก็มีเหมือนกัน ก็จะมีประเทศที่เปลี่ยนเป็น kingdom ก็จะมีเยอะก็จะมีอยู่ทั่วโลก ประเทศไม่มีกษัตริย์ก็จะสร้างกษัตริย์ขึ้นมา ตามประเทศไทยเป็นแบบนี้นะฮะ มันเป็นเรื่องใหม่ผมอธิบายไปท่านจะงงอยู่ มันไกลไปด้วยเพราะฉะนั้น เอาใกล้ๆวันนี้วันที่21 เมษายนเนี่ย วันที่ผมมาประกาศเนี่ย เป็นวัน เกิดประเทศไทยผมเลยต้องมาประกาศในฐานะ ชาวบ้าน คนหนึ่งเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตย ของร.7นะจึงต้องมาประกาศที่ พระบรมรูปของพระองค์ท่านอยู่ในมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ซึ่งการประกาศของชาวบ้านไม่เกี่ยวกับ อาจารย์มหาลัยนะฮะไม่เกี่ยวกับอาจารย์มหาลัย นะไม่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยสุโขทัย เพียงแต่สถานที่แห่งนี้นะ มันเป็นสถานที่ ก็เหมือนกับมหาลัยทั่วไปใครก็เดินเข้าไปได้ถูกไหมชาวบ้านก็เดินเข้าไปได้ใครก็เดินเข้าไปได้นะ ก็เดินมาก็มาสักการะ พระบรมรูปของรัชกาลที่7นะครับเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็มาประกาศยืนยัน กับ ลานพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะ ว่าประชาชนชาวไทยเนี่ย จะตื่นใช้อำนาจธิปไตยของร.7นะ กันเสียทีหลังจากไม่ได้ใช้มาตั้ง90 ปี มาถึงเวลาต้องตื่นละ ตามที่แอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ชาวบ้านผาเหล่าคนหนึ่ง ได้ทำเส้นทางเดินไว้ให้อันเป็นวิสัยทัศน์อันยอดเยี่ยมของประเทศไทย ที่จะเป็นชาติมหาอำนาจ ในการต่อไปแต่ต้องเริ่มวางรากฐานตั้งแต่ รัชกาลที่10นี้เป็นต้นไป และเป็นการสร้างกิจดาพิธหารให้กับรัชกาลที่10ด้วย นะเพราะเราจะสร้างเป็นยุคศรีวิไล ก็จะต้อง วางรากฐานประเทศไทยใหม่นะ ก็เท่ากับเป็นการ ทำกิจดาพิธหารในยุคร.10นั่นเองให้เป็นยุคศรีวิไล เป็นแบบนี้นะฮะ ดังนั้น ชาวไทยทั้งหลายต้องตื่นตัวกันใหม่ละ ทำความเข้าใจกันใหม่ เรียนรู้กันใหม่ในระบบระบอบใหม่มาตรฐานใหม่ที่ผมออกแบบเตรียมไว้ให้ เรียกว่าสี่อภิลักษ์ไทย แล้วสี่อภิลักษ์ไทยนี่แหละเราจะประกาศต่อเวทีโลก เราจะประกาศต่อเวทีโลกว่าประเทศเรามีลิขิตต้องไปเป็นชาติมหาอำนาจ ตอนนี้มหาอำนาจของโลกเบอร์หนึ่งก็คืออเมริกากับนาโต้ เบอร์สองเป็นจีนกับกลุ่มบริก และตอนนี้ทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองกำลังแข่งขันกันอยู่ กำลังชิงกันอยู่กำลังขิงกันอยู่นะเราก็ทราบอยู่แล้ว นะโดยทรัมป์ออกลีลา ก็เห็นอยู่แล้วนะทรัมป์สองออกลีลาอย่างไรนั่นแหละครับ มันเป็นจังหวะช่วงจังหวะที่เบอร์สองจะแซงเบอร์หนึ่ง แต่เบอร์สองเบอร์หนึ่งเนี่ยสลับกัน เบอร์สองไปเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งลงมาเป็นเบอร์สอง ส่วนเบอร์สามยังไม่มี ในโลกยังไม่มีเบอร์สามฮะและเบอร์สามนั่นคือใครรู้ไหมคือประเทศไทยครับ ประเทศไทยประเทศของท่านนี่แหละครับ ประเทศไทยเป็นประเทศ เบอร์สามฮะของโลกนั่นคือเป็นชาติมหาอำนาจ ดุลที่สามของโลกแล้วเราไปถือดุลที่สามดุลสันติธรรมนั่นเอง เราจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรมครับ ไม่ใช่มหาอำนาจ hard power อย่างเบอร์หนึ่งเบอร์สองกำลังแข่งกันอยู่ประเทศไทยจะไม่ได้ไปแข่งเน้นอาวุธ เราไปอีกด้านหนึ่ง ด้านจิตวิญญาณด้าน พืช นะ ด้านพลังงานด้าน การค้าเศรษฐกิจแบบใหม่ นะเป็นแบบนี้ มาตรฐานใหม่ของประเทศไทยอ่ะ มัน สวยงามเหมาะกับมนุษย์ เพราะว่าเรามีระบอบการปกครองแบบใหม่หมดเลยที่โลกต้องมาเรียนรู้จากประเทศไทยนั่นเอง ไอ้เรื่องแบบเนี้ย คนไทยจะช็อกที่ผมพูดเนี่ย เพราะว่าเราจะต้องไปเรียนแบบฝรั่งตามหลังเขาเสมอ แต่นี่ประเทศไทยจะมาเป็นต้นแบบเป็นนำโลกเลย คนไทยจะช็อกครับ เพราะคิดไม่ถึง แต่ที่นี่คิดถึง จำไว้ผมเป็นนักอนาคตศาสตร์ คิดล่วงหน้าไปแล้ว และประเทศมีลิขิตต้องไปเป็นนะ เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ถึงครับชาวไทยจงคิดให้ถึงคิดให้ถึงเหมือนผมคิดถึงอะ ถึงนี่หมายถึงว่า ไม่ใช่คิดถึงตัวผมนะคิดถึงคือไปถึงอะ ไปถึงไอเดียไปถึงวิสัยทัศน์ไปถึงว่าประเทศไทยต้องเดินไปเป็นชาติมหาอำนาจ ด้วยวิสัยทัศน์สี่พิลักษ์ที่ผมออกแบบเตรียมไว้ให้ ท่านเข้าไปดูในสี่พิลักษ์ไทย มันมีอะไรนั่นแหละครับท่านจะพบจะเจอ สี่พิลักษ์นั่นแหละเราจะเป็น แกนหลักของโลกในยุคใหม่ยุค AI เนี่ยประเทศต่างๆก็อยากได้สี่พิลักษ์ของประเทศไทย ไปใช้ปกครองประเทศเหมือนกัน เนี่ยมันเป็นมาตรฐานใหม่ที่คนไทยต้องตื่นตัวแล้วครับ นะฮะทีนี้การเมืองประเทศไทยเนี่ยสื่อทั้งหลายท่านก็เลิก บ้าบอกับการเมืองประเทศไทยได้แล้ว นะท่านก็เห็นท่านก็รู้ท่านก็สรุปได้แล้วว่าการเมืองประเทศไทยเนี่ยโอ้โหมันเน่าสนิทมันควรจบยุคได้แล้วท่านทำการเมืองประเทศไทยท่านก็เบื่อแสนเบื่อนะ นะสื่อทั้งหลายก็เบื่อแสนเบื่อแล้ว ก็เชิญมาที่นี่เลยครับ ที่นี่ผมต้องสร้างสถานีข่าวนะ10สถานี เพราะเราต้องสร้างกฤดาภินิหารในยุคร.10ไง ต้องมีสถานีข่าว10สถานี ดังนั้นขอเชิญ นะ ท่านใดรู้สึกอึดอัดขัดข้องใจในสำนักข่าวของท่าน มาที่นี่เลยมาเริ่มต้นใหม่ นะ มาที่นี่เลยนะครับมาเริ่มต้นใหม่ ที่นี่มีเงิน รอไปเยอะแยะมากมาย นะ เรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในอภิหลักที่สอง อภิหลักที่สอง คืออภิหลักที่หนึ่งนี่คือการปกครอง ประเทศไทยไม่ได้ใช้การปกครองของโลกประเทศไทยมีการปกครองของตนเองเรียกว่าธรรมาธิปไตย ที่พระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้3แนวทางอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตย อัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตยโลกใช้อยู่ก็คือเผด็จการกับนายทุน เผด็จการก็คืออัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยคือนายทุนโลกทั้งใบมันใช้อยู่2อัน โลกทั้งใบยังไม่ได้ใช้ธรรมาธิปไตยประเทศไทยจะประกาศประเทศแรกของโลกใช้ธรรมาธิปไตยเพราะประเทศไทยเป็นประเทศสันติประเทศพุทธ ต้องใช้ธรรมาธิปไตยครับเนี่ย อันนี้แหละคืออภิหลักที่หนึ่งที่ประเทศไทยจะประกาศต่อไปที่โลก นั่นคือประชาชนปกครองตนเอง ธรรมาธิปไตยคือไม่มีรัฐบาลนะฮะ ธรรมาธิปไตยคือประชาชนปกครองประเทศเองไม่มีรัฐบาล เมื่อไม่มีรัฐบาลก็ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมือง นะไม่มีนะครับพรรคการเมืองแบบเลือกตั้งไม่มี นะ อภิหลักที่สองก็คือประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยประชาชนทุกคนมีค่าตัว มีมูลค่าตัวที่นี่กำหนดประชาชนมีมูลค่าตัว20ล้านบาท20ล้านบาทนะครับ วินัยที่ประชาชนต้องอยู่เนี่ย ประชาชนอยู่ในวินัย40ปีนะมีมูลค่าตัว20ล้านบาท นะจะเซ็ต40ล้านบาทก็ได้แต่ว่า ผมเอาแค่กลางๆเอา20ล้านบาท นะ20ล้านบาทก็เหลือเฟือแล้วครับ อภิหลักที่3ก็คือระบบการค้าใหม่ที่นี่เป็นระบบการค้าทุนสมมาตรไม่ใช่ทุนนิยมนะ ที่นี่ทุนสมมาตรคือพอเพียง ism อ่ะไม่ใช่ capitalism นะเพราะเราจะมาแทน capitalism นี่คือเรื่องใหญ่ของโลกนะเรื่องใหญ่ของโลกที่คนไทยคิดไม่ถึงคิดไม่เป็นคิดไม่ออกคิดไม่ได้ที่นี่คิดได้เรียบร้อยแล้ว มาแทนทุนนิยมซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ของโลกทุกวันนี้ทุนนิยมครองโลกอยู่นะแล้วก็ครอบโลกด้วย นะเป็นแบบนี้แล้วมี New World Order คอยควบคุมอยู่ แต่ที่นี่จะ ให้ New World Order สั่งไม่ได้ สั่งไม่ได้ควบคุมไม่ได้ AI ประชาชนควบคุมเองประชาชนไม่ไปเลือกตั้งเลยไม่มีรัฐบาลเพราะฉะนั้นไม่มีรัฐบาลที่เป็นโจรใส่สูท มาคุม AI แล้วมาคุมประชาชนก็เสร็จโจรนี่ครับโจรใส่สูทหมด ที่นี่ไม่ประชาชนคุมประเทศเองดูแลประเทศเองไม่มีรัฐบาลนะ ดังนั้นช่วงนี้จังหวะที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ยประเทศไทยควรถือโอกาสนี้น้ำขึ้นให้รีบตักหมายว่าช่วงจังหวะโลกกำลังเปลี่ยนเนี่ย ทำกำลังมาบ้าบออเมริกากำลังลงมาเป็นเบอร์2จีนไปเป็นเบอร์1เนี่ย ช่วงจังหวะนี้แหละน้ำขึ้นให้รีบตักประชาชนรีบประเทศไทยควรรีบประกาศเป็นดุลที่3ของโลกเลย เพราะมันเป็นหน้าที่บทบาทประเทศไทยอยู่แล้วประกาศเลยประกาศได้แล้วหลังวันที่ 21 เมษายนเนี่ย ที่ผมมาพูดอยู่ที่หน้าพระบรมรัชกาลที่ 7เนี่ยแหละครับเป็นวันเกิดประเทศไทย ต่อไปนี้จะต้องเกิดประเทศไทยตัวจริง นะเกิดประเทศไทยตัวจริงได้แล้วถึงเวลาเกิดแล้วนะเอาละ คลิปนี้ผมก็มา ที่ตรงนี้แหละครับต้องมาประกาศที่พระบรมรูปรัชกาลที่ 7เนี่ยแหละครับ นะฮะ เพื่อ อะไร เพื่อประกาศว่า 90 ปีที่ประชาชนไม่ได้ใช้เนี่ย บัดนี้ถึงเวลาต้องใช้แล้วโดยนักอนาคตศาสตร์คือแอดธรรมาธิปไตย หรือชาวบ้านพาเรา จะ ฝึกประชาชนใช้อำนาจธิปไตยของรัฐเจ็ดให้เป็น ด้วยการเริ่มต้นดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยก่อนให้เกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai ก่อน เมื่อคุณเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai ท่านก็จะทำตาม step ขั้นตอนที่ผมได้แนะนำเตรียมไว้ให้ ท่านก็กลายเป็นมืออาชีพในการใช้นะเป็นแบบนี้ ขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิป อื่นๆเป็นตอนไปที่ผมทำเตรียมไว้ให้แล้ว ขอเชิญครับ รีบเรียนรู้กันด่วน แล้วก็ประกาศ ตัวด่วนต่อเวทีโลกต่อเวทีโลกนะฮะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คนไทยจะทำการเมืองโลกนะ โดยผมจะ ประกาศ สร้างลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจขึ้นนะ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็คือ บ้านทุกหลังที่มีเลขที่บ้านนั่นแหละครับ จะได้สิทธิ์ ใช้ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจบ้านของท่านก็จะกลายเป็น ที่นี่จะกำหนดให้บ้านเป็นสภาชั้นสูง เพราะท่านจะทำการเมืองโลกโดยผ่านบ้านของท่าน ถึงบ้านท่านเป็นสภาชั้นสูงนะครับสูงกว่าสภาที่อยู่สัปปายะสภาสถานที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ที่บ้านท่านสูงกว่าที่นั่นสัปปายะสภาสถานเนี่ยที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเป็นสภาชั้นล่าง นะเป็นสภาชั้นล่างชั้นล่างอย่างไรไปดูรายละเอียดผมอธิบาย แต่ที่บ้านท่านจะเป็นสภาชั้นสูงนั่นเอง นะเพราะฉะนั้น ไปทำการเมืองโลกด้วยตัวท่านเอง ขอเชิญทุกท่านตื่นนะ ในหลังวันที่ 21 เมษายนแล้วก็ตื่นตัวได้ละที่จะทำการเมืองโลกกัน ขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปอื่นๆเป็นตอนไปครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ